สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด ชาแนล แดดร้อนมากเลย
เก็บรอยเชื่อมก่อนนะท่าน
หกสามเนาะ
วายสารโทรศัพท์แมนหลอกนะ
มันละลายนะกระเตาเองด้วยนะ มันเป็นละไฟไฟนะ
ก็ไป
โอ้ย
แต่ว่า ไปแล้วเนี่ยยาเนี่ยมันแค่ฟิกเลย มันใช่นะ
อีกโคกแล้วนะแม่
ที่ที่โค
อ่ามีกันนะมีกันเราเลยนะอย่ากระติกนะ
ใครบอกวิศวะโลนโน ไม่นั่นที่เลยบอกกับไปรูปมันแค่เสีย
มีวิศวะมามาใหญ่วิศวะอะไรมาทาน
เออสมัยก่อนนะ ดีจีใครเด้อ
วิสกะวิสกะอันนะเป็นวิสวิศวะวิสกะ เสียสัตว์
โอ้คักเลยสัน จะรวยจะเรียวว่าว่าได้โอนไปได้กี่เดือนนี่ด่ะ
เปิ้นะเบะจักรยานเบะกะมีนะสัตว์ เบะกะเปิ้เลยยาไรนะเจอปะเนอนะยุด คำเอาคำตะบือในเปิดศพจะปะเนอก็ยุดแหละ เสียสัตว์ ก็ระบาดเรง ปันชู สเรอเก้าห้าจะเบะไหน ก็ตัวเล็กล็อกเก้าห้านึกยังไง เปิดก้มกะที่เคยแบนสัตว์ ตีละกาบ่ เบะควายเด็กนายเอ้ยเบะปลืมเด็กนายเอ้ย
เออลึกนะ
เออ
เบะหุ่นดีแต่โรเบะเอ เบะลงเคยเบะกี ลูกคุยหุ่นดีกับลูกคุยอ้วนน้ำกลืนด้วยไอ้ อะไรล่ะกันไหนโอ้ กษัตริย์กินโจรนะ
เออ เอาลูกไปพี่ก็ไปลูกไป
ไอ้เธอสอดดอกกี
ปืนนั่นหรอ
คือหน้าตู้เย็น
โอ้เชื่อมกัน โอ้เชื่อมกัน
ลุยงานอยู่เลยนะคะร้อนมากๆเลยสงสารพวก พี่มากๆเลยร้อนขนาดแอร์อยู่ข้างในแอร์ยังร้อนเลย น่าภาษาเลยคนตากแดดทั้งวันเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย เป็นกำลังใจให้แน่เด้อคลิปโฆษณาให้แน่เด้อค่ะเนาะ นี่ พวกพี่ก็ลุยงานทั้งวัน
เฮ็ดจังได
ควายควายลุนลุงเนี่ยกิ
แบ่งงานกันทำนะคะน้องแอนก็ไล่เก็บรอยเชื่อมนะ ก่อนที่จะมุงหลังคาเพราะว่าวันนี้ มาลุ้นกันว่าจะเสร็จไหมเพราะว่าพี่ชายก็ต้องกลับพนาแก้วนะคะเนาะ
อันเย็ดเราเจาะกระเป๋าไงคะ ทุยมักแดกฮิลเบนโฮ
ต้องแบ่งงานกันนะไล่เก็บรอยเชื่อมจนพี่กษัตริย์ก็คอยเก็บเหล็กส่งเหล็กให้นะพวกพี่ๆให้พี่ชายของแอดสองคนที่เชื่อมอยู่ข้างบนนะคะพี่กษัตริย์ก็ ส่งเหล็กส่วนทางโน้นก็นั่งเก็บรอยเชื่อม แดดร้อนมากเลย
ตั้งตกลง
อ้าวเที่ยวเที่ยวเนี่ยไปก็ต้องสู้นะ กลุ่มไงกลุ่มตรงมัง ใช่
เราเป็นไม่ได้สิฮัน
ก็จะรู้ บัน พวกได้เดี๋ยวต่อเนี่ย งดนะกอง
โอ้กระเตานะ
ฝึกอันจะฝึก ตึกมันต้องอดเพราะเขาตีหน้าแล้วตาเนี่ยตา ตาเจ้า
โอ้ทำไมอาจจะได้นะก็ได้นะ
เรียนว่าด้วยยุ่งแต่ว่างสั่งขวาในหมดเรียนยี่แหละ ขวาเบื่อดอกดอก
เดี๋ยวบ้าเนี่ย
ไปทุกเรื่องเกะกะขวาเบื่อดอกดอกขับเอ้ย
โอ้โหแกเจ้าตาเจ้าอยู่
ลูกเว้ยทุกเรื่องนะ
ได้รู้เรื่อง
อ่ะ
มันจะบ้าอุ่นนะ
นี่ว่าอุ้ยไม่น่าก็โทษว่าอายุอุ้ยแม่ดอกไม่ดัง ควายลงที่องเคยไปกีตา ก็สวัสดีค่ะ